คนละตัวคนละตัวโอ้
เฮ้ย จับอันนี้ไปจับอันนี้จับไอ้ไอ้อยู่ข้างล่างนี่ไป
นะเอาอู้ มักไงเดี๋ยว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 สิงเดี๋ยวโอ้ย มันกลับไปที่เก่าสิงสิงสิง เอา ปนี้นะปนี้ต่ำมัน ต่ำจมูก <laughs> ต่ำดังน้องสิงอ่ะ อุ้ยบักใหญ่เลย ครับมื่อนี้เขาก็บอกว่าอู้ไปแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง
เขียนนี่ตัวใหญ่
คำสีบ้านนอกในกรุงครับ กับทีมงานเส้นกุ้งนะครับ น้องสิงห์เมื่อนี้ก็มาล้อมเยาะกันฮะ กับเขาครับเมื่อวันหยุดนะครับหาป่าไปย่างไปเผานะพี่น้องเนาะ มาล้อมเยาะมาหื้อเยาะเยาะน้อยๆนะครับเมื่อนี้มาเอาล้อมเยาะแบบมินิมินินะครับ เอาแบบน้อยๆครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินนะกำลังหื้อกันนะพี่น้องเนาะเซียนกุ้งกับน้องสิงห์เมื่อนี้คำสีกัน
ตีนมันลงตมเลย
ลงไปหื้อซอยแน่จังหน่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ออกได้
มื่อนี้ก็ มาจับกล่อง ถ่ายคลิปเบิ่งบรรยากาศ พาพี่น้องมา
นี่ไม่เลย
หาปูหาปลาครับพี่น้องนี่มันหยุดเนาะ อ่ะเออ ทีมงานกลับมา มื่อนี้มาสามคนมื่อนี้พี่น้องเนาะมาลุยสามคนนะครับเนาะเนาะมินิมินินะครับเนาะมาใหญ่มื่อนี้พี่น้อง เอาพ่อได้ กับเข่าเนาะ ไม่ยังปลาคอเออน้องสิงจับปลาคออะไรล่ะพี่น้อง ไปแล้วหุ่นอุ้ย
ออกเหรอ
ตาเพียน
โอ้ย
ออก แล้วมองหันแล้วขึ้นอีกนะ
ออกไงแท้
ตำโพดมองหัน
เฮ้ย ตรงกลางกันที่
เพี้ยนบักลายออกเบิด
เออตะเพียนออกหมดแหละพี่น้องบ่ได้บ่ได้กินแล้วตะเพียนเฮา เนาะ แต่ค่ายเฮากับแต่ค่ายมีนี่ไปแล้วเส้นกุ้งคุณ
บ่ไปบ่ไป
เออมันยังบ่ไปเด้งกันมาแล้วนะครับ
ไม่ม่วนแตก
เออไม่ฮะน่าแตกอยู่นะเทียนทีมงานเฮากำลังหือใหม่อยู่
ไม่แนนด้วยตรงเนี้ยผมว่าเลย
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่แนนมัน ปลาอยู่อยู่
ไม่แน่นไม่แน่นคือไม่แห้งเดี๋ยวนี้ เอา
เหมือนไอ้กำใหญ่นั่นน่ะไม้ไม่แนน
เออ เดี๋ยวคำสีไปหือไปหือไปหือเงาะซอยหมูกันพี่น้องเนาะ อ่ามีคนถือกล่องให้เนาะพี่น้อง
ตำงัง
อืม
มาหน่อย
เอา เดี๋ยวไปหือซอยเพิ่นก่อนครับพี่น้อง เอา วันนี้นะวันนี้ต่ำมัน ต่ำจมูก <laughs> ต่ำดังน้องสิงอ่ะ อุ้ยบักใหญ่เลย โอ้ย เอา เอาเดี๋ยวจะฝ่าไปนะ เอาเส้นกุ้งจับมันมัด
ออกไปอีกแล้ว
โอ้แต่เพี้ยนไหลออกแล้ว โอ้ ใส่เบิ้งดูโอ้ต่ำต่ำดังดังแตกเลย
ติดเนี่ย เอาไม้เสียบ
เออโอ้ไปแล้วไปแล้วเส้นกุ้ง เอาแหลงก่อนเลยอย่างเขาล่ะ
พูดนอกมาสิ
เฮ้ย
บาดเลย ตึ๊บเลย
เออไงครับด่างโน้เลยบาดนี้ <laughs> พี่น้อง
เอาดังเอาดังมาคุ้มเอาปลาหน่อยก่อน
เออเอาเอาเนาะเนี่ยแหมาคุมกันเนาะ อืม
เดี๋ยวจะเมียนสร้างมันปล่อยมันหลด
ไม่เอา
โดนไปซะ
โอ้ย มันกลับไปที่เก่าจริงๆจริง
เอาเลย
มันกลับไปที่เก่าจริง จริงมันเปิดมันเปิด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 เอาไม่เสียบเสียบเขาจะฟังเนาะมันมันเสียบเขาจะฟังเลย
เมียนตีนเมียนตีนทั้งนั้น ออกดอก ปลาช่อนหลายตัวอยู่ได้ที่นี่
เออ เออปลาช่อน ปลาช่อนต่ำดังพี่น้อง เนาะเอาน้ำมาทันนะครับ บันเทิงพี่น้องบันเทิง
ดินพวกนี้มันแข็ง
ไม้นี่นะ
นั่นกุ้ง
โอ้ไปแล้วอุ้ย
เอ้ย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 ออกไปแล้ว
ออกตีนเหรอ
ออกดินไปแล้ว
โอ้ยเสียดายเถอะเอาจับเนี่ยเสียดกุ้งข้างหลังเจ้า
ทันเลย
โอ้ปลาตะเพี้ยนหลายพี่น้องเนาะไม้นี่แต่ว่า แต่ว่าออกไปหลายแล้วเนาะออกไปหลายแล้วเนาะ
โอ้ยออกหลาย
ออกหลายครับ เอาได้ปลานี้มันใหญ่มาตัวนึงนอกจากก็ได้ปลาน้อยมาเนาะพี่น้อง ปลาคอตัวนึงเอา เป็นกุ้ง
ดูไหมข้างในเนาะ
ปลาบ่เท่าอ้อยไว้ได้เป็นร้อยโล
เนาะ
พวกเศษเขาตามจริงมันน่าสิ เพราะว่า
หาเศษมาทิมไว้เนาะ
พวกเด็กน้อยวันนี้มันบ่ นั่น
ฉลาดป่ะเลย
เป็นไง ผู้ตะเพียนเป็นไงเลย
เอา
จะได้สิ
ได้แต่ได้แต่ป่าแต่เป็นไงแต่ว่าได้แต่ป่าอันกระดีเอ้ากระดีกระแซบ
มีตัวไง
เอาหมดแล้วน้องสิงพ่อป่าป่ะน้องสิง โอ้หนูมันเพี้ยขาอยู่บัดนี้ป่าไหม เอาพี่น้องเดี๋ยว ฮือ
ปลาตะเพียนตัวนี้ออก
เศษใหม่อีกหน่อยนึงเนาะ จังหวัดเสียเอาแหลง แล้วนี่พี่จับกระชังอยู่เองจับตัวให้ได้ก่อน
เร็ว
ปลาช่อน
เอาเข่าหัวพี่น้อง
ใช่ไปช่อนปลานิ่นตัว
เออฝั่งนี้ไงมาสั่น น้องสีกำลังจับฝั่งนี้ไงมาแล้วกระชังมาแล้วครับผม เอาโอ้มันยังต่ำปากคอ อ๋ออ๋อสิงเอาปล่อยป่า <laughs> อยู่ป่ะสิง
นะนะเดี๋ยวไปช่อนหลุดด้วย
เอาเอา เอาไปช่อนหลุดนะเอาอู้มักไงเดี๋ยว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 สิงเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
เขาหู้มาสิเขาหู้
เขาอยู่ในหู ปาด เขาหูบักไงเลยวันนี้ เออ
ตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึงว่าสั่นน้องสิงจกในหูพี่น้อง โอ้ย อีพออีเมีย ได้มาสองแต้มบักใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้ย ไม้นี่นะ
ไปพอแตะปลากระดีไป
ไม้นี่เส้นกุ้ง
ปลากระดีตัวงามดีจริง
เอา เอาเงาะ เงาะไม้นะพี่น้องเนาะอู้ มิ้นเอา เดี๋ยวอีกว่าสิง อ่ะน้องสิงสำรวจหูนะครับอ่านักล่วงนะครับ
ตัวนี้ก็ได้ดี
นักล่วงนักจกมันมีหูหนึ่งอยู่พี่เอาไม้เอาหินบังไว้
นี่
ฮะ
มันไงปลากระดีตัวใหญ่
โอ้
ใหญ่เสียดายปลาก็ดี
เออก็ดี
บอก
ก็ดีหลายนะเก็บกันไปจัดการนู่นน่ะมันบ่ออกแล้วบ่เนาะ มันสิออกพี่น้องเนาะหาทางออกเนาะ ปลาอะไรวะ ตะเพียนเหรอ
ก็ดีนั่นแหละ
ก็ดีก็ดีเอาก็ดีก็เอาของมักสิงมันบ่
ไอ้นี่มันหลุดเอาเชือกมาดิ
เอา อืม
เชือกอยู่ตรงนั้นเห็นรอยอยู่ตรงนั้น
ร้อยไหนวะ
โอ้ยเมื่อกี้มัดเลย เชือกเห็นลอยอยู่ตรงนั้น
เออคอยออกนะ เห็นปะ
น่าจะเป็นนี่
ปลานิ้นปะ เส้นกุ้งกำลังเหยียบเหยียบปลานิ้นพี่น้องเหยียบปลานิ้นให้เส้นกุ้งมุนจับเอาเนาะ อยู่วะโอ้ งามอยู่งามอยู่งามอยู่ โอ้แต้มสวยแต้มสวยอุ้ย
ถึกเบ็ดก็ดึงหัวซักกินหมด
เออ โอ้ปลานิ้นหลายอยู่หมายนี้เนาะ แต่เพี้ยนเมื่อกี้นี่ เส้นกุ้งโอ้ปลากระโดดออกพี่น้อง
โอ้ยเมามัดเลย
เนี่ย เอาเขาโอ้ปลานิ้นปลานิ้น ปลานิ้นหลายอยู่ เอา เอาเอาเอาคุ้มรถไปยังสิงเขา
ดังเอาเนี่ยใส่
เอาปลายวะ เอาเอาเอาแต่ปลาหน่อยเขาบัดนี้ปลาใหญ่หลายเนาะ โอ้ยหมายนี่เขาก็ได้เอฟเอฟมาเนาะ ได้บอกใหญ่เนาะเอฟเอฟเลยเอาเขาจะคุ้มแห่อะไรพี่น้องเนาะ เอามาลุ้นเบิ่งกันครับพี่น้องโอ้แบตแบตสิมีพี่น้องเบิ่งว่าโอ้บัดนี้เนาะแบตก็สิหมดเออแนวซัดแบตก็บ่ได้มาน้ำเปล่าหลายมื้อนี้
ขึ้นไปส่งกัน
แต่ว่ามีต่ออยู่เด้อนี่เด้อนี่
ตรงนั้นไม่ต่ออยู่อันนี้
นี่ มีต่อ
เห็นอยู่เห็นอยู่
เออคุ้มเอาเลยนะเด้อ
ก็สร้างมัน
เขาไปเอาผุนมาคุ้มต่อซะไปอย่าง ท่านเด็กพื้อออกอยู่พี่น้องได้ปลาแล้วอ๋อเอาปลากันกันสันเอาที่เก็บเทียละแต้มอยู่นะเขา
โอ้พอได้ทำถอดมันเลย
เออถอนมันแหละ เอา ลาบเหนียว ไม่ได้กินลาบปลาตองดุนละ
ขาดเนี่ย
ได้ป่ะล่ะ มันใส่เวลาหน่อยเนาะ
อ่ะ
เอานี่ใส่ใส่ใส่หูนี่ อ่ะ บึบอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นจะฟังก่อนค่อยเนาะ โอ้ป่าป่าเขาขาส่ง อ่ะคุ้มแล้วแล้วพี่น้องเนาะมาลุ้นป่าได้แหกันพี่น้องเนาะ ตอนที่เขาฮือนะโอ้ยป่าหลายพี่น้องเนาะได้มาแต้มยังไงเนาะอันนี้นะครับป่าท่านคุ้มแหนะ ได้มาสองแต้มบักใหญ่เนาะนอกจากเป็นป่าน้อยเนาะ เอามาลุ้นกันนะว่าคุ้มแหแล้วป่าสี มีให้จับบ่พี่น้อง เอาคือเงียบแท้เส้นกุ้ง มันบุบบุบบับบับเหมือนไรบ่โอ้แหบ่แตกนี่
บ่ทันได้หา
แหบ่แตกปานไหนดิ
นี่ดิของไง
เออของไงอู้ไงแท้ โอ้เอา เอาทีละแต้มสองแต้ม
อย่างนี้ไปเจอในจุบเลยก็
เออพอคุ้มแหเราเจอจะครับเจอ
เวลาเราเอานี้ตัวใหญ่ไม่เห็นเลย
เออเวลาเอาแหคุม
เราเลือกเอานี้ตัวใหญ่มาตึ๊บเลย
เอาไปใส่ละแหบ่แตกว้างนี่คือบ่เห็นแหนี่ เอาเอาเอาสิงมาไหน
ไปช่อนด้วยวะ
ไปช่อนบ่
มีไปช่อนอยู่ข้างล่างด้วย
เออช่อนช่อนช่อนเอาเหยียบตีนไว้ก่อน
มีไปช่อนอยู่ข้างล่างด้วย
เอาทีมงานกำลัง
ไปช่อนอยู่ข้างล่างนั่นด้วย
เอาไปช่อนก่อนดิ
เออเอาปลาช่อนอ่ะทั้งหนึ่งห่วงปลาช่อนครับเอาทั้งหนึ่งจะเอาปลานิ้นเอา แบ่งกัน เออยิ้มไปเปื่อยพุ่นไป
ปลาดุกกูเหยียบไปแล้วกล้วย
ปนี้นั่นแหละปนี้นั่นแหละ
อันนี้นะ
หางมัน
เหรอ
คิดว่าไปช่อนใหญ่โพดเลย
นึกว่าหางปลาทอ นึกว่าหางปลาคอ โอ้
คิดว่าปลาคอ
ย
เห็นมันแหลนแรง
ว่าปลามาใช้มือระบาดนะคุ้มแห่ละเอาพ่อปลานิ้นตัวหนึ่งพี่น้องเนาะ
สองตัวเร็ว
สองตัวสิงมาซอย โอ้คู่เลยสิงกับพ่อปลาขึ้นกันเอาเส้นกุ้งก็เอาปลาเอา
เป็นไงวะ
ไงอยู่ซ้ำแผ่นแผ่นปีกอะ เอาเอาเอาปากกา น้องสิงกับปากกามา
มันอยู่น้ำกัน
อ่า เอาอยู่น้ำกัน
ไปไหนแล้ว
เอา เอา
ไอ้ตีนมัน
เอาพ่อว่าตีนแหมี
อยู่ในมือกู
อืม
ตัวเทิง
เอาตัวเทิงตัวล่างโอ้โอ้พี่ตัวนึงตำไข่โอ้ไปแซงไหนละบัดนี่ โอ้ช็อกเกอร์โอ้
เนื้อตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่อยู่ข้างล่างมันเอาเอามึงออกมึงออกก่อน
เออเอาทีละตัวตัวเนี้ยตัวน้อย อันสลับกันอยู่บัดนี่ อยู่ล่างอยู่บน
โอ้บ่อยากดึงตีนออกอะ ป่ามันยังอยู่
เออไปอยู่ตีนบ่ ไปอยู่ตีนเฮ
ดึงมาเมื่อกี้ป่ามาตึ๊บ
เอาอยู่ได้ป่าบ่เนาะทีมงานเฮาบัดนี้ ตีนแหอยู่พี่
ตีนแหอยู่เลย
เออตีนแหอยู่ไกล
เดือด
เออ เอาอยู่ หมาแล้วมาแล้ว
ไหน
เออ เอาเอาทีละตัวทีละตัว
มันคนละตัวปะ
โกโลโต
คนละตัวคนละตัวโอ้
เอ้ย จับอันนี้ไปจับอันนี้จับไอ้ไอ้อยู่ข้างล่างนี่ไป
ไหน
จับไว้
ตัวเก่าตัว
จับตัวเก่าไว้
เออ จักตัวเก่าจักตัวใหม่ สองตัวหาตีนแหก็บ่พอบัดนี้ทีมงานก็ดี เออ สิเอาป่าออกได้บ่อ๋อสองสองคนเอามาเร็วลองสิงบึ๊บเออ บึ๊บอ่ะมา
เอาตัวใหญ่นั่นสิง
เอาตัวใหญ่เอามีมีสามตัวหมดเลย
เอาตัวใหญ่ข้างล่างอยู่ตีนกูนะ โอ้ยบักใหญ่ใหญ่ก็ม่วนนี่หลาย
มี ไม่ก็ใหญ่ก็มันนี่อีกว่าซั่นพี่น้องโอ้
ใหญ่ก็ม่วนได้อีก
ถ้าตอนนี้เขากำลังน้องสิงกำลังมุดออกป่าใหญ่อยู่นะพี่น้องเขาพอป่าใหญ่ได้แห่นะ ว่าไหนน้องสิง จับได้บ่อู้ยเบิ่งหน้า
ตกเหงือกมันนั่นตก
เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าอู้พี่ทา อ่าทาทีอู้หู
ใหญ่ก็ม่วนได้
บู ยปุ่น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 โอ
อื ม้
ยเทียนปุ่มมาตีทำไม
โลกว่า
แล้วตีทำไม
โลสามขึ้นไป
เออสิงอย่าปล่อยนะสิง โอ้ยพี่น้องมา ปาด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 
เอาไอ้ตัวนั้นเอาออกอย่างที่ลูกกู
เออยีน้ำกู
ตัวนั้นเอ้ยไม่ชัด
เออปลาช่อนปลาช่อนเอา
โอ้ยไปใส่ละ
เออน้องสิงพ่อปลาช่อนนะครับนะ อ้าว
จับ
บันบันเทิงหมายนี่ครับพี่น้องบันเทิงนะเออ
ไอ้ยอยู่
หมายนี่ปลา
ค่อยปล่อยไปนิ่นทิ้งจับไปช็อตเลยบ่อยู่
ปลา ปลาค่อนข้างหลายนะพี่น้องโอ้นี่สิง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 ปลานี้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 
ไปใหญ่เหรอ
หนึ่งแย่งอยู่ ปลานี้จ็อกเกอร์เนาะบัดนะอยู่ตีนพี่น่ะเห็นว่าเหยียบไปอยู่นี่นี่ตีนนี่
เฮ้ย เนี่ย
เห็นว่าเห็นว่า
ไหนตีนอ่ะ
นี่นี่นี่
ไม่เชื่อ
เห็นว่าปลาช็อกเกอร์วะ
ไปนิ่นไปนิ่น
ปลานี้โอ้ตัวใหญ่อยู่ดิ เอาเอามาอีกแล้วเส้นกุ้งมาอีกแล้วเอา
ปลา
ตีเสื้อกัน
มันนิ่นบอกไล่หนึ่งผมปล่อยถึงไรจับปลาช่อ้น
โอ ยปลานี่บักหลายพ่อปลาช่อนจะเอาปลาช่อนมาสั่น เฮ้ยอู้มาอีกมาอีกมาอีกโอ้บันเทิงพี่น้องบันเทิงนะ หมายนี่เต็ดบัวบัวบัวเลยป่านะ ฮะ
คนนี้ที่อยู่มองมันอยู่โอ้ไปใส่ละ
มันมันยังไม่ได้ขึ้น มันยังไม่ขึ้นพี่น้องเอาลุ้นกันยาวๆพี่น้อง อ่ะเซียนกุ้งกับน้องสิงห์เป็นผู้หาครับ เอาเอา มาได้ปลาช่อนบ่ ปลาข้อบ่
นี่เป็นนิ่นข้อไปอยู่เลย
ปลาข้อบ่อยู่แล้ว
น่าจะออกไปแล้ว
เออปลาข้อก็อยู่ยากเนาะ แต่ตอนนี้เขากำลังหาปลานี้กัน
บ่มันหาง่ายหรือหายากรวมกัน
เออ
เหยียบพี่พี่เหยียบ
ลมเนาะ โอ้นี่ปลานี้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 
เห็นแล้วตัวนั้นหน่อย
เออ โอ้โอ้ช็อกเกอร์ <laughs> ช็อกเกอร์กับบ่หน่อยนี่ เออ โอ้ ไม้นี่ก็ได้มันหลายแต้มแล้วพี่น้องเนาะบักใหญ่ๆข้างนั้นเลย เออเซียนกุ้งโอ้ยอุ้ยมามามาสิงมาอุ้ยไปแล้ว โอ้ ตะเพียนเท่านี้เนาะเมื่อกี้นี่ เอารุ่นต่อพี่น้อง กำลังหากันอยู่ อยู่ในแหพี่น้องอยู่ในแห ตอนนี้เขาคุ้มคุ้มแหแล้วนะ แหไม่ แหแรกแหแรก แหแรกของไม้นี่ อืม โอ้ย อันนี้ไงวะ
ไปอ่ะ
ชนไปกัน
อยู่ปะ
อยู่วะ
นี่อยู่แหละ
อยู่แล้วน้องสิงน้องสิงจับประคอ
จับไปนี่ไหมจับไปนี่ไหม
น้องสิงกำลังจับประคอพี่น้อง โอ้แบบนี้ก็ไหล
หักคอก่อน
เอ้ย จับเลยใส่ไม่เด็ดเลยไม่ตายเลยมั้
ก็ข้อหลายโตอยู่มันตัวเดียวเลยหลายโต
อาจารย์จะว่าได้กิน อาจารย์ว่าได้กินมันเนาะ
ที่นี่เห็นน่ะมันหลายโตเลย
เออ
ออกไปตัวหนึ่งเมื่อกี้
เออมันออกแหออกตะไคร่เลยมันบอกโอ้มามามา
ออก
เอาเส้นกุ้งมา โอ้พี่น้องเขาอุ้ยปลาคอเอาเอาใส่ดีแล้วสิงเลยมันสิรุดออก อ่า
พอแล้ว
เออหมายนี่เขาก็ได้ปลาคอตัวนึงแล้วพี่น้อง ได้สองตัวแล้วปลาคอนี่วะ สองตัวแล้วเนาะ ตอนนี้เขากำลัง <laughs> อันคลำหาปลานินในเหวไปปลานินปลานินปลานิน โอ้ มันมันโดดเนาะพี่น้องมันโดด
ตีนไหม
อืม
ดี
หมายนี่ ปลาค่อนข้างหลายเนาะ
จับปลาไว้ได้ดูตีนนี่นั่งร้องไห้
อืม
ปลาอะไรเอาปลาอะไรเดาเอา
ใช่ล่ะ
ช่อน
ปลาช่อนบ่สิไปไง
ใช่ไหม
ปลาข้อบ่ปลานิน โอ้
โอ้ยหมดเกือบตาย
ย โอ้ลีลาลีลาหมุดเอาซะโอ้โห บักไงเลยคิดว่านะ
เอาก็สิหมดตัวมัน
เออได้จับเหรอดิ
ใช่ละ
เอ้าให้กระชัง
เอาตรงนี้เดี๋ยวก็สั่ง
เอาเร็วๆฮะ
หาหาอยู่แถวนี้แหละ ยังบอกกับหาปลาคอพี่น้องพ่อ
ตัวใหญ่เลยทำกัน
เส้นกุ้งเส้นกุ้งว่าพ่อปลาคอ อยู่ในแหเขาอยู่ในแห
อยู่ในแหอยู่ในแห
อยู่ในแหพี่น้อง
เหยียบบ่อยู่กัน
เหยียบบ่อยู่เนาะ
เกี่ยวยัง
ลุยไหลลุยลุยไปลุยมายำยำซอยหากันอยู่แต่ตอนนี้ผมบ่พอตอนนี้
แม่นบ่แม่น ทำกันนี่แหละบักใหญ่อยู่
อืม อืม
ใหญ่เลยล่ะ
เอาก็ไปใส่ก็จะไปไว้เถอะวะ
โอ้กระสอบมันเดียวเลยตาย
อืม
มีบดีมุดคนออกด้วย
โอ้
เดี๋ยวเถอะวะ
เขากำลังหาปลาคอซอยกันพี่น้อง
โอ้เหยียบบ่อยู่วะ
ปลานี้ก็ ไม่เห็นแล้วเนาะปลานี้เนาะ แหก็ขาดพี่น้องเหยียบ <laughs> ไอ้ขี้ตมเลิกแห้งแห้งแห้ง
ทำไหม
เห็นอยู่วะ
พอได้ช็อกเกอร์
ช็อกเกอร์ไหลมาเอาช็อกเกอร์ออกแล้วไปยัง
ใส่วะนี่ต้องฝุ่นเหรอวะกัน
เออ
ตั้งลมลม
มันมีลมเนาะ มันอย่างป่ายังซนซนตะไคร่
ออกหรือวะ
เออคือสิไว้เสีย เออ
อ๋อเนาะ
โอ้ปลาปลาช็อกเกอร์ตัวใหญ่
เหยียบอยู่ปานเต็มตีน
ปลานิ้นกับว่าเห็นว่ะปลานี้
คอใหญ่อยู่เด้
เออ ปลานิ้นกับว่าเห็น โอ้ย นั่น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 จดเซ็ตเซ็ตเซ็ตยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้น
ยกขึ้นหยังยกอะไรขึ้น
เอ้ย
เออตัวนี้แหละ
เอ้ยจับ จับไว้ปัดลิงเลย
ใช่ป่ะ
ปลาคอ
แต่ว่ามันตัวใหญ่เลยมันตัวหน่อย
นิดหน่อยไปป่ะ
เออเราได้ปลาคอแล้วพี่น้อง
มันลือมันลือเอาไหมลากไหมคือว่าปลานิลยังยัง
เออ แบบวันนี้ยังอยู่แล้ววันนี้นะ
ปลาช่อน
กูบอกว่าช่อนมันตัวใหญ่เลยยังวะ
ใหญ่เบ้อเลย
กูจะตัวเงี้ยอย่าง
เอา
แสดงว่ามันเพิ่งจะขึ้นจากโคลน
ปลานิ้นกับพ่อปลาคอกับพ่อเอาเส้นกุ้งมุดแล้วครับพี่น้อง เอาแบตกับซิมดบัดนี้เอา อ่าปันเดิมเหมือนเดิมพี่น้องไม้นี่
ตัวใหญ่กว่าตัวที่แรกตัวใหญ่แรกอีก
เออตัว ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ใช่ป่ะ
อืม
เอาเอาจับจับปลาซะเอาขึ้นเป็นท่าทางบัดเอา ปลานิ้นปัก เอาจะช่างตีตี สงสัยตัวไง มันจับยากขนาดเลย
ไม่ใหญ่อะไรหรอกไม่ถึงโลเลย
เออเพราะสองโลในสองโลขึ้นมาสั่น เบื้องเทียนกุ้งเอาปลา เออ
รถ
เออเออเออ เอามามาไงสำไหนยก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 
ช่วงนี้มันหาไม่เห็น
ยกยกปลาโถ โอ้ย
อยู่กับปลาจ็เกอร์ไง
เขามีรุ่นรุ่นปลานินนะปลานินยังมีอยู่พี่น้องเนาะ
โอ้
เขาจะหึ่งแห่แล้วเนาะหึ่งแห่คุ้มใหม่นะ เออพ่อปลานินเนาะเส้นกุ้งในปลานินใหญ่ อืม ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
เอา
เอาโมเหี่ยวแล้วบ่ ไปแล้วพุ่นโอ้ย โดดดีแท้ โอ้
หน่อยเดียวเอง
มันยังพอสิบโลสิงแต่ว่าได้ตัวใหญ่ๆไม้นี่นะ ไม้นี่ตัวใหญ่ เอาเส้นกุ้ง
มอกอะไรป่ะนี่
จัดบา
ดีๆนะแต่รุด นั่งร้องไห้อะ
เออ
นั่งร้องไห้ใช่ไหม
เออ
หาบ่พอคือเก่าเลย
เออบ่พอแล้ว
เอาแม่ล็อกไม่ห้าแล้วกลับบ้านเลย
อ๋อ
มันอยู่ในด่างอยู่
เออมันยังได้ด่างอยู่เปอร์เซ็นต์ยังมีสิทธิ์อยู่ที่ อ่ะ ได้นี้ใหญ่มาเพิ่มอีกหนึ่งก็เขา
เอาดิ
มีปลาปลา ปลาก้าตัวหนึ่งเนาะ
เอาละ
ปลากาก็
ฝาดเบิดละมือกูใส่เบิด
มาเตรียมงามๆ ปลาคอปลาคอเรือปลาคอตัวหนึ่งเนาะปลาคอใหญ่เนาะที่เห็นเนี่ยน้องสิงเห็นปลาคอใหญ่กับเส้นกุ้งเนาะแต่ว่าเขาจะหึ่งแหแล้วเนาะ
ปลามันไปโดดข้างนอก
เออหึ่งแหหึ่งแหคุ้มไหม
ตัวนั่นแหละอะไรยังวะคนละตัว
เออคนละตัวกับตัวที่จับได้เนาะ
โลกไปเหยียบเพราะว่ามันตัวใหญ่อยู่นะ
ง่ายเลยมัน
หลากอีกเช่นหนึ่งพี่น้องเนาะหลากอีกเช่นนึงคุ้มต่อนะไม้นี่นะมันมีต่ออยู่
ต่อ ลบต่อนะ
ลบต่อป่ะสิง
โอ้ยต่ำตูด
ต่อสองอันเลย แล้วทิ้งไรมันผีเลย
นะ รอบรอบอีกรอบหนึ่งพี่น้องเนาะ ไม้อัน แหที่สองแหสองเนาะครับ แหแรกกันอู้ได้ไปหลายเติบเนาะพี่น้อง
เข้าไปแล้วไปช่อน
เอาเอาเร็ว
เอาคุ้มพอดผมยังสิงฮอดฮอดฮอดดังยัง อ่ะ น้องสิงเอาเส้นไปแล้วตะเพียนตะเพียนบ่เขาแหพี่น้องเนาะ
มันมีปลาคอหน่อยตัวหนึ่งบนไหน
ไหน
มันก็
เอ้าตัวใหญ่มันบ่ตัวใหญ่เขาบอกถึง
ลอย บ่คนละตัวมันมีหน่อยกว่าหันอีก
บ่
ตัวข่อยเหยียบข่อยว่ามันใหญ่อยู่นั่นแหละเพราะมันแห้ง
เอามันอยู่นี่แหละอยู่ในแหนี่แหละ
แห้งหินแห้งตีน
โอ้มันยังปลายังสิงสิงสิงอ๋อ
ออกก่อนนะออกก่อนไม่ใช่ปลา
อ๋อนี่ มันรอดออกนี่ปะ
มันหยุด มันหยุดติด เพิ่งเหยียบ เอ้า
เอาเหยียบ เอาแต่เพี้ยน เอาแต่เพี้ยนไม่ยังไม่ยังต่ำเขาวะ
อย่าง
เฮ้ยปลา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 สิงสิงสิงไปพุ่นพุ่นสิไปเลยตีไปเลยตีไปพุ่นโอ้ยันจะออกวะ
โอ้ย
อยู่ปะ อยู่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 
ไป
นิน ตัวใหญ่เติบอยู่
ท่านวิ่งเข้ามา
เออ
ของอ่ะสิยนแห่นี่ เอาขึ้นมาเบิ่งเดี๋ยวสิบอกอยู่
เอออยู่ในแหนี่เอาต้องทิ้ง จับมาได้ไป
เกือบออกแล้ว
เกือบออกลูกมันลอยลูกแหลอย อู้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ บัวอู้เอา แหสองแต้มแรกพี่น้อง อืม อืม ใหญ่แบบใหญ่
ใช่
เอาจับปลาบ่ได้น้ำมูพี่น้องห้องแต่มูมาจับเอา เห็นปะอยู่ปลายตีนเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เห็นปะ
โอ้ฟันนิดหน่อย
เออไปนี้หน่อยอ๋อหน่อยก็เอา
แต่ว่าหน่อยแต่ว่าดึงเบ็ดไฟสีหัวซักกินละ
ว่าหัวซักไปแล้วนะ
กลุ่มนี้ดึงหัวซักกำลังดี
เออกำลังวองวองเลยมันวะ
หลุนของเปรียมเลยนะ
ลงของเปลี่ยนวะ ว่าเอารุ่นสมมติประกาศเนี้ย
โอ้ย
รุ่นสมมติประกาศไปแล้ว
บ่มีว่าหลุนสมมติว่า
นี่ตัวสองตัวแรกเนี่ย
บ่พอบ่หน่อยคนใหญ่คนนี้
ว่าว่าฮอดเลยเนาะ เออสมมติประกาศนี้ก็หนีสั่นนะ
อ๋อตีนมันขึ้นมาทางนี้วะ
มันอ้วนกว่านี้
ออกปะ เอาดีเด้อมันเฮียมันยังสิง
เออใส่เลย
ช่อนเหรอช่อนเหรอ
ไม่รู้
นี่
น้อย
อยู่ตีนอยู่ตีนเห็นปะอ่ะเหยียบหัวไว้ละเอา พ่อปลากันบ่จับอะไรพี่น้องให้แต่มูมาจับไป <laughs> เออ เอา เอาได้มาเต็มที่สามแล้ว แต้มสามแล้ว ของ เฮียสองโอ้ปลาคอ
ตัวน้อย
โอ
บ่แม่นบ่แม่นตัวนี้
้โมเมนโมเมนตัวเออตัวนั้นใหญ่กว่านี้อยู่
ตัวนั้นใหญ่กว่านี้
กูว่าใหญ่กว่า
เอา โอ้ได้ปลาคอ
ตัวนี้แล้วตัวหน่อยตัวกูว่า
เออ เอารุ่นปลานี้เนาะเส้นกุ้ง เออมานี่ หมานพี่น้องเนาะเฮียที่สองยังได้ปลาอยู่นะครับ
นี่รุ่นนี้ก็ ดึงได้ตักเอาหมดแล้วมันนี่รุ่น
เออยกบ่อย
อืม
มันจะรุดอ่ะโอ้ เอาเอาใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่เอาเอาดีเด้อเส้นกุ้งเอา ปึ๊บโอ้ มา ใหญ่อยู่พี่น้อง ว่าสิง
เอ้าไปไหนละ
เอาเพื่อจะไปไว้เถอะวะ
ไปไปหารูตรงนี้ เกือบเข้ารูแหละ
เออเขารู้มันออกนี่รู้วะ
ไม่ออก
กูว่าอยู่
อยู่อยู่นอกวะ
อืมตัวใหญ่นะ
อยู่นอกนะ
เออมันตัวหน่อยนะ
เลือดออก
วะ
มันใหญ่อยู่เลยอ่ะ
ว่าไงเลย
อืม
เอ้ากูป่าตามมาเจ็บแท้
นี่ยัง
ปกติตามตานี่
<laughs> มันตัวน้อยมันเข่า
มันมันไม่ได้ปิดตาไง
เออมันเข่าเต็มไงเป็นตัวน้อยมันเข่า เฮ้ยลองมึงเสร็จแล้วของหน่อย
บ่เห็นหรอกจริงเออไหม
มือไว้สิง
มันไปลากว่าหุ่นมาผิดอือฮึ
เขาก็ จะรอบไม่เนาะจะลากแหคุ้มไม่อีกรอบที่สามพี่น้องเนาะ เส้นกุ้งว่ายังมีป่านิ้นใหญ่อยู่นะครับที่ยังบ่เข้าแหนะ เราก็สีลากอีกรอบหนึ่งเนาะลุ้นๆกันครับ เอาลากครับรอบที่สามเนาะ รอบที่สาม ฮะแหที่สามนะครับ
ก่อนไม้ โอ้ยก่อนไม้อยู่นี่เลย
ว่าปลานิ่นเนาะ
อ่ะไปลุ้นกัน
ปลานิ่นปลานิ่น
อยู่วะเขาวะ สิงสิงเขาวะ
เอาไหม
กุ้ง
ย่านบ่เขา
ห่วย จะได้
บ่ใหญ่ปานใดดอกปลานิ่นเนาะ
เออ เอาบอกแง่ห้องให้เขาพอ
ไอ้ท่อนท่อนไง
เขาวะ เอาเขาแล้วบริญญาอยู่ท่าน เช่นกุ้งวะ เอา เหยียบตีนพี่น้อง
เขาอยู่ตัวนึงนะครับ
เขาอยู่ตัวนึงบักใหญ่
นี่เติบอยู่
ใหญ่เติบอยู่ เอา
ไงมันในเนาะ
เอาเหยียบตีนก่อน โอ้ลมเทียบัดนี้ โอ้ย ว่าสิงเอาเส้นกุ้งกับมุดแล้วบัดนี้เอา เอาเส้นกุ้งคือสิพ่อเอาน้องสิงกับมุดครับพี่น้อง เอามุดทั้งสองคนเป็นไง
ปักตีนกูล่ะ
บักใหญ่บ่
ตัวน้อย
ปักตีน
ปักตีนมาท่านนั้นหนึ่ง กูละโอ้ยโอ้ยเออเออ ต้องใส่บักใหญ่พี่น้อง
บ่แม่นปลานิล
เอา
ปลากระแยงมั้ง
โอ้ปลา
ปลากระแยงหรือปลากดบุ
เรียกว่าโอ้ห้องสิงมาแล้วอ๋อเส้นกุ้งยัง ยังงงกับป่านี้นะป่าโอ้ป่าป่ากระเงี้ยขึ้นปรากฏ มุดอีกแล้วครับ ต้องสิงในป่านี้มาตัวหนึ่งเนาะ แต้มใหญ่เติบ อ่ะเป็นไรฝากกดปลาเงี้ยง อ่ะมุดอีกแล้ว
โอ้
โอ้ปากเงี้ยงใหญ่
ว่าอยู่ว่าปวด้ใช่ป่ะ
โอ ย มันปักเนาะ
ตัวใหญ่นึง
อ้วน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 ดีแท้วันนี้ปลากระแยงโอ้คืออ้วนเนี่ยแม่ไข่บ่ อืมแกงเส้นน้ำสมเนาะ โอ้คักกว่ายังเลยนี่ เอาอย่างเส้น
เสียงเห็นผักเลย
เออเสียงหัก มันไม่อย่างสิงตัวตัวคือป่าวะ ว่านป่า
ใหม่
อีกแล้วสงสัยพ่อป่าพี่น้อง เนาะ ตอนนี้เขากำลังยำหาป่านะพี่น้องเนาะ ในปนี้ไงมาตัวหนึ่งแต้มหนึ่งไปแงงตัวหนึ่ง อยู่วะ เราเกิดวะ ไม่คือบ่พ่อสิง เอาสิงว่าเอาป่าป่ายังป่ากระเดือดบ่คือป่าตองอยู่ตีนนั่นแหละ เห็นละอยู่หันละ ปลาตองบ่
เห็นเลย
บ่เห็นบ่
บ่
ตัวน้อยดอกบ่ตัวใหญ่ ลื่นๆเอามาโอ้ตัวใหญ่อยู่
เอา
น้อย
โอ้บ่น้อยหรอกจับใส่ดิ โอ้ ไปว่าน้อย เอายกด้วยยกด้วย นี่ครับป่าไม้ ปลาไม้นี่ครับพี่น้องอุ้ยบักใหญ่ๆเนาะ
คันเบ็ด ตกคันละพันยังไม่คุ้มกับมันนี่เลย
เออเอ้ยเนาะเอาพูดด้วยพูดด้วยคันละพันน่ะคันละพันน่ะ
นะ คันละพันสู้เท่านี้ได้เปล่า
เอออ่ะ น้องสิง ของไทย <laughs> หลอมยอของตายสิงูอ่ะ เออมองเล่ามองเล่าใจต้องไปบอละพันคันละพันนะสั่นนะ เออ เออว่าแป้น พื้นนะสั่นตัวปนินนะ บอคันละพันนะครับ
โอ้ดึงหยาเลย
ได้เกาว่าได้เกายกเลย นะ รุ่นมีป่าบ่เขาหน่ะมันเฮียแล้วเนี่ยป่ามันมีก็เสียออกได้เห็นนะ เอา บ่มีพี่น้องเนาะ จวด บ่จวด อ่ะ เอาสำนีแล้วครับหมายนี้เนาะ
เอาให้ไปช่อนให้ไปดิ้นไปใส่
ครับพี่น้องปลา ลำเยาะมือนี้ครับพี่น้องเนาะ นี่ปลานิ้นเอฟเอฟเนาะครับ บักเก่งใหญ่นะพี่น้อง เอา พอได้แบ่งกันกินอยู่ครับพี่น้อง หมายนี้นะครับ ทีมงานเขากำลังสิเก็บของนะครับ หมายนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ ในชมคลิปนะครับการหาอยู่หากินนะพี่น้องเนาะของสีของคำสีบ้านนอกในกรุงนะครับทีมงานเจี๊ยดกุ้งนะครับ วันนี้ก็มาล้อมเยาะกันนะครับ